โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยทุกท่านนะครับนะ ตอนนี้ก็อัดเป็นรอบสองแล้วนะ คลิปแรกก็คือลืมกดเปิดไมค์นะครับนะ ก็เลยเสียงไม่เข้าไมค์นะครับนะ ก็เลยต้องมาอัดรอบสองเนี่ย โอเค ไม่พูดทั้งทำเพลงครับ เรามาอยู่ในเกมใหม่กันนะครับนะ ก็ไปดูในเกมกันนะครับ ไปกันดีดนิ้ว ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับนะ เปิดมาเพื่อนเราก็หน้าสั่นไปเลยนะฮะนะ ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยนะ ก็เกมนี้ก็โหลดมาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเวล7เอง เฮ้ย เฮ้ย ด้านบนเหรอ ร่วงหัวแตก คมเกินโทษทีนะ โอเค เฮ้ย ร่วง โทษทีนะ ปืนนี้ค่อนข้างดีดนะ ผมว่า ปืนที่ผมสุ่มได้มาเนี่ย เฮ้ย แบตเตือน ร่วง เฮ้ย ฐานศัตรูเลยนี่ว่า เฮ้ย ตาย แม่ง โอ้โห มึงแบบ มึงเล็งไป10ชาติเลยอะเพื่อน ผมมึงจะยิงได้ เปิดมาตอนแรกก็มึงก็หน้าคว่ำแล้วนะเพื่อนนะ เราเห็นคาตาเลยนะ อุ้ย กูโดน AK ยิง ลงมาลงมาลงมา ก่อนอื่นก็คือ ยัดระเบิดไป อุ้ย ระเบิดกลางอากาศเลยวะ จุกมาจุกมาจุกมา เฮ้ย ตรงนี้ ร่วงหนึ่ง ร่วงนะร่วงนะร่วงนะ เอ้ย ว่าไงล่ะจ๊ะ เข้าหัว เต้นกัน เกมนี้ข้อเสียมันก็มีด้านหนึ่งครับ ก็คือเลือดผู้เล่นใหม่แบบ เพิ่มน้อยอ่ะ แบบน้อยเหี้ยๆเลย บวกทีละ3อ่ะ โอเค ชักแมกกาซีนกัน อุ้ย ในปืนเนี้ย ข้อเสียอะ แม่งค่อนข้างดีด แบบดีดเหี้ยๆเลยอะ ดีดแบบขึ้นฟ้าเลย เอ๊ะ ทำอะไรวะ ขอปืนนายแล้วไปแล้วเนี่ยจ๊ะ ปืนนี้แม่งโคตรนิ่งอ่ะ บอกเลย แบบยิงทีเป็นหัว โอเค สวยอยู่นะ เข้าหัว เข้าหัว อุ้ย ไฟมันจะห่อไฟมันจะห่อ ปาไปปาไปปาไปตุ้มล่วงหน้า ล่วงแบบมะม่วงเลย โอเค เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เฮ้ย เราจะมาลองสไนกันนะ อยู่ไหนอยู่ไหน ปึ้ง เป้งไม่โดน เจอมีดพกกู เจอมีดกูหน่อยเจอมีดกูหน่อยล่วงไปสิล่วงไปสิสไนไม่เล่นแล้ว กูยิงไม่โดน โทษทีนะพอดีพี่ไม่แม่นน่ะ ตอนนี้ทีมผมก็สกอร์ 4-3 43 ต่อ 32นะครับ สกอร์ทีมผมนำนะ โอเค ยิง ล่วงมาดิ เออมึงมันยิงแล้ววะหัวแตกนะ โทษทีพอดีคมเกินน่ะ กระสุนเหลือ9 เม็ด หัวแตกนะ กูล่วง เอ้า ชนะแล้วเหรอ โอเคครับเราก็มาอยู่ในตาที่สองนะครับนะ แล้วก็ผมกดสุ่มด่านมานะ แล้วก็เจอด่านเดิมด้วย ล่วงเข้าหัวนะ เอ้า ถ้าเดินมึงแบบมึงไม่ได้ยิงเลยอะแต่กูตายคืออะไรงงไหม โอเค เฮ้ย อีห่านี่มันซอยตุ๋ยมันเป็นตุ๋ยวัดตองหรือเปล่า ตุ๋ยโคตรเก่งเลยไอ้ชาติ สองรอบแล้วนะมึงอ่ะสองรอบแล้วนะ หัวแตกนะ ปืนเฮี้ยนี่มาแม่งปืนแม่งนิ่ง หัวแตก ปกติก็คมใน Free Fire นะ เดี๋ยวนี้ก็คมว่ะ ตึงเกินไปโทษทีนะ แบบวางเป้าโคตรแม่นอะแบบคมจัดๆแต่ ดูนี่นะตัวข้างบนนะ อุ้ย อ่อนให้นะเมื่อกี้เนี่ย ตาย ตายหาไปซะนะมึงอะสายตุ๋ยแล้วก็ สกอร์แม่งนำว่ะ ล่วงอีกหนึ่ง ต่อจริงละ ล่วง ล่วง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  ตัวเดิมเลยแม่งตุ๋ยกู โอเค ยิงยิงยิงล่วง อุ้ย กำลังชักแม็กอยู่เฉยๆหรอก นี่มาเจอมึงละ ล่วง โอเคเต้นหน่อยละกัน เอ้ยเชี่ย เออ โดนผู้หญิงตุ๋ย ไม่ไหวเลย ผู้หญิงนำแล้ว ลวงซะละมึงอะ เฮ้ยมันยิงคมจังวะฮะ มันเล่นบ่อยกว่ากูแน่เลย แล้วปืนที่กูเล่นแม่งดีด้วยแล้วแม่งยิงคมด้วย ต้ม หัวแตกนะ โดนมาโดนมาจุก ด้านข้างมันอยู่ด้านข้างแน่นอน โดนมา เนี่ยมันอยู่นี่ ยิง โอ้ยโดนตุ๋ย หลังครับมาดิ หัวแตก คมเกินโทษที เต้นอ่ะ ข้อเสียของเกมนี้ก็มีนะเลือดเพิ่มน้อยมาก เจ๊มันมาอีกอะอีห่านี่อุ้ย มึงโปรหรือเปล่ามึงยิงเข้าหัวกูอีกแล้วมึงหลายรอบแล้วนะตัวนั่นน่ะจำรูปได้ด้วย ลวก เอ๊ะ โอเค มาละ อุ้ย จะแพ้แล้วตอนนี้กูจะแพ้ไม่ได้นะ กูจะแพ้แล้วไม่นะ28-41ตอนนี้กูจะแพ้เหรอ มึงอยู่ไหนมาดิมาดิล่วง อีห่านี่อีห่านี่มาดิมาดิมาดิล่วงไปซะอีดอก เอ๊ะ ซัดนรก มาดิมาดิมาดิ โอ้ยเป้งเริ่มร้อนแล้ว มึงยิงคมไปไหนมึงยิงแบบแป๊บๆเป็นเข้าหัวเออ ดะดูดิ อ๋ออันนี้สไน จะแพ้แล้วเหลืออีก3ตัวกูจะแพ้แล้ว ตายซะ ตายซะเออ มันเหลืออีก2ตัวมันจะชนะ เพื่อนเราแม่งสายแจกว่ะ ร่วง หัวดิหัวดิมันไม่หัวกูตายกูเพอ แม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยครับคลิกไปดาวน์โหลดกันได้นะครับนะ เออ ก็ เกมนี้ก็จะมีให้รับของนะครับ เกมนี้ไม่ต้องเติมก็โหดได้นะเกมนี้ผมบอกเลย เกมนี้ผมยังไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับนะ ที่เพชรไดมอนด์ขึ้นก็คือเขาแจกฟรีนะ เออ ก็ประมาณนี้ครับเกมนี้เออ รับของกัน เออเนี่ยเขาก็จะแจกบัตรพวกอันนี้แหละเออ เนี่ยแจกบัตรให้ไปสุ่มของฟรีกันนะ เขาแจกเยอะมากเลยนะเกมเนี้ยเออ ไปดูที่โปรไฟล์ผมนะเออ ก็จะมีให้UID ใส่อะไรตั้งฉายาอะไรก็ทำไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับขอตัวลาไปก่อนเท่านี้ครับไปแล้วจ้าบ๊ายบาย